วันนี้คุณจะได้พบกับ
ผ่อน3เดือน3 ปี 4 ปีได้นะฮะจากแพ็กเกจที่เราจัดไว้ผ่อน
อุ้ยผ่อนได้ด้วย
อ้าวก็มีไฟแนนซ์เข้ามาก็ต้องผ่อนอยู่แล้วล่ะคุณถ้ามี
ได้ด้วย
เฮ้ย
ไฟแนนซ์แล้วซื้อสดจะมีไฟแนนซ์ทำแมวอะไรครับ
โอ๊ย
ก็เรียกว่า
มีหลอดดูดน้ำไหมใช่เสาอากาศ
ไม่ใช่ โอกาส
โอเคขยับ
เลือกรุ่นดีๆ Limited Version เนี่ยมูลค่าสูงกว่า
ครับ
38% ของอัตราเงินเฟ้อ
โอ้โห
โอ้โห
วิ่งรถของเราไปทางทิศทางที่ให้โชคลาภและบารมีของเรานั่นเองครับ
สวัสดีครับพบกับกบกระด้านะฮะในรายการโรงรถอารมณ์ดี MIG Men in Garage ครับ
MIG Men in Garage ค่ะ แล้ววันนี้เราอยู่ที่นี่
วันนี้ ขวัญใจเราเอาใจเกี่ยวกับคนที่ชอบแบบว่าแต่งชุดหนัง
มอไซค์
ขี่รถคันใหญ่ๆ
ถูกต้องแล้วนะคะ
เท่ๆ กับ Harley Davidson ครับผมแล้ววันนี้
และวันนี้เราก็อยู่หน้าโชว์รูมนี่ค่ะพระราม 9 นั่นเองโชว์รูมใหม่ของ
ใช่ Harley Davidson นะฮะเพิ่งเปิดเลยทีเดียว
ถูกต้องแล้วนะคะ
นะครับแห่งแรกในประเทศไทยและแห่งเดียวด้วยก็ว่าได้เลยวันนี้อยากจะบอกเลยว่าใครที่ชื่นชอบ
ค่ะ
Harley Davidson อยู่แล้วเป็นแฟนคลับของ Harley Davidson อยู่แล้ว
อ่าฮะ
หรือว่าใครที่สนใจอยากจะรู้เรื่องราวของ Harley Davidson ว่ามีรุ่นอะไรบ้างรุ่นไหนราคาเท่าไหร่เจ๋งยังไงสวยขนาดไหน
ใช่แล้วอ่าฮะ
เครื่องยนต์เท่าไหร่วันนี้เดี๋ยวเราสองคนและรายการของเราจะพาตะลุย
จะพาคุณผู้ชมนะคะ
Harley
ถูกต้องนะคะถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวตามเราสองคนเข้าไปเลยค่ะไปเลย
ไปดิ เอาละครับกลับมาอยู่กับ MIG Men in Garage โรงรถอารมณ์ดีนะครับช่วงเปิดกลาดของเรา
ถูกต้องแล้วค่ะ ใช่แล้วนะคะ
วันนี้โอ้ยประทับใจแล้วก็เป็นเกียรติอย่างสูงสำหรับรายการเรามากเลยต้องทำตัวรีบๆไว้เพราะรถที่นี่เขาคันใหญ่
นะคะ อ่าฮะ <laughs> ค่ะ
นะครับวันนี้เราอยู่ที่โชว์รูมของ Harley Davidson นั่นเองนะครับสุดยอดของแบบว่ามอเตอร์ไซค์แล้วนะจะบอกให้นะ
เดวิสัน ถูกต้องเลย รถ ถูกต้องค่ะและตอนนี้นะคะเราก็ได้รับเกียรติจากพี่เกรียงศักดิ์นะคะเสนาวรประสิทธิ์ผู้ช่วยผู้จัดการทั่วไปบริษัท Power Station Motorsport ค่ะผู้แทนจำหน่าย Harley Davidson of Bangkok นั่นเองค่ะสวัสดีค่
สวัสดีครับ
สวัสดีคร
ะ
สวัสัดีครับ
บขออนุญาตเรียกว่าพี่เกรียงเนาะ นี่อยากจะบอกเหลือเกินว่า
ว่า
เป็น Harley ครับเป็นมอเตอร์ไซค์ที่ พูดเลยว่าหลายหลายคนโดยเฉพาะผู้ชายใฝ่ฝัน
อ่าแล้ว
ตั้งแต่เด็กมาเลยเว้ยอยากสมัยไหนแบบสมัยไหนก็แล้วแต่ตั้งแต่ผมเด็กๆโตมาอยากขี่รุ่นไหน
ต้อง
Harley ไว้ก่อน
ใช่แล้วก็เป็นรถทุกเป็นรถเอ้ยเป็นรถรุ่นที่แบบว่าทุกคนรู้จักไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชาย
ถูกต้องครับ
อ่าถ้าพูดถึงรถบิ๊กไบค์เนี่ยแบรนด์แรกเลยที่เราจะคิดถึงก็คือ Harley
แต่ว่าพี่ครับเป็น
ค่ะ
ครับ
สัญชาติอเมริกันใช่ไหมครับ Harley
ครับ
อ่า
แล้วเมืองไทยหายากมากครับพี่ความเป็นมาเลยว่าต้องมีแบบโชว์รูมในเมืองไทยอะไร
เป็นรถ
อ่าฮะ
อย่างนี้ครับพี่
ครับก็
ค่ะ
จริงๆ Harley Davidson of Bangkok เนี่ยครับ ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นผู้แทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการเนี่ยก็ตั้งแต่ปี 2007 นะครับในประเทศไทยนะครับแล้วก็
อืม
เริ่มแรกนั้นคือ เกิดจากความสนใจของเจ้าของนะฮะ
ค่ะ
นำรถเข้ามา ใช้เป็นงานอดิเรกนะครับแล้วก็
ครับ
อ๋อ
ทีนี้เนี่ยเขาก็เริ่มทำร้านแต่งอะไรเล็กๆน้อยๆของเขานะจนกระทั่ง
อืม
อืม
แบบ เติบโตมาเป็นกิจการนะฮะแล้ว
ค่ะ
ครับ
ก็ได้รับการแต่งตั้งจาก Harley จากอเมริกาให้เป็นผู้แทนจำหน่าย
อ๋อคือตอนแรกไม่ได้อยู่ที่นี่ใช่ไหมคะ
โอ้โห
ครับตอนแรกเราจะอยู่ที่ซอยสหการประมูลเหม่งจ๋ายครับ
อ๋อ
อ๋ออยู่ตรงเมงจ่าย
ครับ
อ๋อใช่ใช่เราเคยไปนี่นาเราเคยเห็นอยู่
ใช่ใช
ครั่บก็ จากตรงนั้นเองเนี่ยจำนวนลูกค้าเองก็เพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆ
ครับ
ค่ะ
นะครับแล้วก็สถานที่ก็ค่อนข้างที่จะคับแคบนิดนึงนะฮะเราเลยตัดสินใจที่จะย้ายจากตรงนั้นนะครับมาตั้งที่ใหม่ที่บนถนนพระราม
อื ม
9แห่งนี้นะครับ
อ๋อก็คือถ้าไปตรงนั้นก็ไม่มีแล้วหรือว่ายังมีอยู่ไม่มีแล้ว
ครับ ตรงนั้นปิดลงไปแล้วครับ
อ๋อก็
ก็เรียกได้ว่าแล้วมาจับที่ได้แบบว่าใจกลางเมืองและจุดศูนย์กลาง
ใช่ เดินทาง
ครับ
จริงๆนะฮะ
ง่ายสะดวกด้วย
แล้วพอมาตั้งตรงนี้แล้วเห็นว่าภาพวันเปิดตัวได้ชมอยู่ด้วยที่สำคัญ
ได้ชมใช่ไหม
อ่า
บรรดาผู้คนหลายๆคนที่ผมรู้จัก
ครับ
ที่ใช้ Harley ที่เป็นนักแข่งมากันตรึมเลย
มาทำอะไรคะ
นะมาเนี่ยมา test มาดูมาซื้อ
ครับ
นะครับวันนั้นเป็นไงบ้างพี่สำหรับวันเปิดตัวที่ผ่านมา
เราเปิด grand opening วันที่ 18 มกราที่ผ่านมานะครับ
ครับ
อืมเพิ่งเปิดนี่เอง
ได้รับความสนใจจากลูกค้าแล้วก็สื่อมวลชนค่อนข้างมากนะ
ค่ะ
ก็ จำนวนคนก็น่าจะประมาณ 800 กว่าคนได้นะฮะที่เราเชิญ
โห
เยอะเยอะ
ครับแล้วก็
เยอะมาก
เนื่องจากว่า Harley Davidson ตอนนี้เนี่ยคือได้รับความ สนใจจากลูกค้าค่อนข้างมากถือว่าเป็นกระแสที่ค่อนข้างมาแรงนะในส่วนของ
ครับ
อืม
Big Bike
ค่ะ
แล้วก็โชว์รูมเราเองเนี่ยก็นำเสนอ รถรุ่นใหม่ๆ
ครับ
ต่ออย่างต่อเนื่องนะครับในอย่างของปีนี้ก็เราก็มี
อืมค่ะ
2014 เข้ามานะ
อ๋อมีมาแล้วมีมา
อื
ครับผม
แล้ว
ม
ครับ
เปิดปีเปิดโชว์รูมก็มีแบบว่ารถใน
รุ่นใหม่ล่าสุด
ครับ
ซีซั่นใหม่ๆมาเลย
ใช่ 2014 เนี่ยครับก็จะ เปิดตัวตั้งแต่จริงๆเปิดตัวที่อเมริกานะครับ
ครับ
ค่ะ
ที่ ปีที่แล้วเปิดตัวที่เดนเวอร์อเมริกานะโคโลราโดนะ
เดนเวอร์
อ๋อ
ครับ
ครับ
เดือนสิงหาคมแล้วก็เราก็นำเข้ามาประมาณเดือนพฤศจิกายนนะครับ
ก็ไม่หนีนะไม่หนีกับทางอเมริกาเท่าไหร่นะฮะ
เร็วขึ้นครับผมเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเมื่อก่อนมักจะได้ยินว่าซื้อรถ Harley นำเข้าแล้วจะรอนานใช่ไหม
ต้องรอ
อ่า
ประมาณ
ครับ
ใช่
4-5 เดือน
โอ้โห
ครับ
แต่ตอนนี้เนี่ย เรามีการย้ายศูนย์เรียกว่าศูนย์โลจิสติกนะฮะมาอยู่ที่
อ่
ค่ะ
สิงคโปร์
า อ๋อศูนย์ผลิตอยู่ตรงนี้
อ๋อใกล้บ้านนี่เอง
ศูนย์เป็นคลังฮะคลังเก็บ
อ่าเป็นคลังอยู่ตรงนี้เลย
อ่
รถเพื่อที่จะส่งมอบให้
อ๋อ
า
กับลูกค้า
เอาดิ ครับ
เพราะนั้นก็ทำให้ระยะเวลาเนี่ยสั้นลงนะ
อืม
อืม
ก็รอรถแค่ประมาณ 2-3 เดือนนะครับ
อ๋อ
แล้วก็ 2014 นี้เองเนี่ยเราก็นำเข้ารถเข้ามาเกือบทุกรุ่นนะครับ
ครับ
อืม
เริ่มจาก รถรุ่นแรกรุ่นเล็กเลย ถ้าเป็นรุ่นที่เรียกว่า beginner หรือว่า entry level
อ่าอ่าอ่า อ่าอ่า
อ่
เนี่ยก็
ครับ
า
จะเป็น Sportster นะครับ
เป็น Sportster
อ๋อสปอร์
ครับผม
ตัวนี้ก็ฮิตฮิตบ้าน
เตอร์
ฮิต
เรานี่ท็อปฮิตเลย
ฮิตมากครับผม
ครับ
รุ่นที่ฮิตที่สุดก็จะเป็น 48 ใช่ไหมฮะเพราะ
48ใช่ฮะ
48 คืออายุต้อง48ถึงจะขับ
ว่า
ไม่ใช่
ได้
ไม่ใช่
<laughs> ไม่
84 ครับอ๋อไม่ใช่
เอ
โอ้ย้ 84
ย 48นี่จริงๆแล้วประวัติความเป็นมาของ48นี่ยังไงพี่ทำไมถึงชื่อ 48รุ่นนี้
เออ ก็ จริงๆมันเป็นรถที่เกิดขึ้นตั้งแต่ปี
เกิดในปีนั้น
นั้นนะฮะ
อ๋อ
นี่ก็
แล้วก็
48 2548
เลย ไม่ใช่
อ้าว
ผู้หญิงคนนี้ก็เกิดในปี48ก็เลยเอามาเป็นชื่อรุ่
อื
ใช่ แ
น
ม
นะฮะ
ล้วก็ ที่สาเหตุที่มันได้รับความนิยมในเมืองไทย เพราะว่าตลาดบ้านเราเนี่ยจะเน้นรถที่มี รูปร่างที่ slim นะครับ แล้วก็
slim หน่อย
อ่า
สภาพ
เปรียวๆหน่อย
ให้เหมาะกับถนนบ้านเรา
การจราจรบ้านเรามันรถติดใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นการใช้รถ
ครับ
Harley เองเนี่ยเรื่องของสรีระสัดส่วนก็เป็นเรื่องสำคัญนะ
ครับ
ในถ้าเกิดบิ๊กไบค์เนี่ยก็คือจะเหมาะกับการใช้งานที่ไปขับขี่ทางไกล
ไปไกลๆนะไปเป็นทริป
อ่าฮะ
ครับ
อะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือด้วยราคาที่ลูกค้าเอื้อมถึงนะฮะในส่วนของ 48เนี่ยก็คือเริ่มต้นที่ประมาณถ้าเป็นตัว
อืม
ครับ
ที่ต่ำสุดก็จะประมาณ
เท่าไหร่พี่เท่าไหร่
กระซิบได้ไหมคะ
603,000
ฮะ
ฮะ
603,000นะ
630,000เฮ้ย
แต่ถ้า
เฮ้ย
อันนี้คือ super low นะฮะ
ยั่วยั่ว
แต่ถ้าเป็น 48 นี่
ถือว่าแบบ
ครับ
แตะถึง
48 นี่จะอยู่ 850,000ครับผม
อื
ก็
ม
คือจริงๆแล้วถ้าเทียบกับโดย Harley
ครับ
แล้วก็ 48แล้วก็ราคาเริ่มต้นจนถึงราคาประมาณ
ค่ะ
ครับ
ท็อปของเขาในรุ่นเนี้ย
ครับ
ผมว่า
ไม่สูงมากเนาะ
ไม่ต้องเอาที่เป็นคนที่แบบว่าเล่น Harley จริงๆคือบุคคลทั่วไปก็สามารถจับต้องได้อะ
จับต้องได้ครับผม
อ่า
จับต้องได้
แล้วก็ปัจจุบันนี้คือมันจะง่ายขึ้น เรามี Finance เนี่ยให้ลูกค้าเนี่ยมาเลือกหลาย
ครับ
option นะครับ
อ๋
ดาวน์
เออ
อ
30% แล้วก็เลือกอาจจะเลือก
ครับ
ผ่อน 3 เดือน3 ปี 4 ปีได้นะฮะ
อืม
อุ้ยผ่อนได้ด้วย
จากแพ็กเกจที่เราจัดไว้ผ่อนได้ด้วย
เอาก็มีไฟแนนซ์เข้ามาก็ต้องผ่อนอยู่แล้วล่ะคุณถ้ามีไฟแนนซ์แล้วซื้อสดจะมีไฟแนนซ์ทำแมวอะไรครับ
เอ้ย โอ้ย
<laughs> ก็เรียกว่าเป็นเจ้าของได้ง่ายขึ้นกว่าเมื่อก่อน
อื
ครับ
ม
นะแล้วหลายๆคนเขาก็มองอย่างนี้คือผมว่า 48 ที่เป็นรุ่นท็อปฮิตอย่างที่พี่แกบอกไปว่าถนนบ้านเรา
ครับ ครับ
แล้วโดยไซส์รถก็จะเป็น slim อย่างที่พี่บอกก็คือแบบค่อนข้างเพรียว
อ่ะฮะ
เปรียวปลาเปรียวใช่
สุดซอกแซกได้ใช่ไหมคะโอ้ย
แล้ว คุณคิดดูปกติถ้าเราขับ
อุ้ย
Harley เมื่อก่อนจะเป็นหน้ากากใหญ่ๆเป็น touring ใหญ่ๆไปแบบโอ้โห
อ่าใช่
แบบนั้น
ทัวร์ไกลๆวันนี้ปุ๊บขี่
ครับ
Harley แบบในเมือง
ครับ
ใช้ในชีวิตประจำวันได้
ใช่
นี่
ความเปลี่ยนแปลงของ Harley เนี่ยเกิดขึ้นเยอะมากในปีนี้ 2014 นะครับ
ครับ
เพราะว่าเขาใช้โปรเจกต์ที่ชื่อว่า
ค่ะ
Rushmore ก็คือว่าเป็นการกำหนดทิศทางการออกแบบการ
อือฮึ
ค่ะ
ดีไซน์ใหม่หมดเลยนะ
อื
ครับ
ในรอบ 110 ปี
ม
เพราะว่า
อืม
Harley เนี่ยเกิดมาตั้งแต่ปี 1903 นะที่อเมริกา
อืมครับผม
ก็ปีนี้เนี่ย ก็จะเห็นความเปลี่ยนแปลงแต่ในรุ่นของ Sportster เนี่ยนะจะมี
ครับ
ABS เกือบทุกตัวนะ
ABS อ๋อ
ABS คือ
มี
เบรก
ระบบเบรกนะฮะการล้อล็อกนะครับผม
เบรก ABS
อ๋อ
ครับ
แล้วก็
โห
ในอย่างในรุ่นกลางก็จะมีตัวที่เด่นก็คือมีตัว Street Fat Bob นะครับ Fat
Fast
Fat Bob นั่นเองครับ
Bob Dyna Fat Bob นะครับ Dyna Fat Bob อย่าง Dyna Fat Bob นี่ก็จะมีเรื่องของกราฟิกที่ตัวถังที่เปลี่ยนใหม่นะ
อ๋อมี
อ่
เดี๋ยว
ลาย paint มีอะไรเข้า
า
ใช่สัก
มา
อืม
พักเดี๋ยวไปดูข้างล่างกันนะ
ครับ
อ่ะ
แล้วก็มีเรื่องของตัวท็อปนะที่เป็น
ครับ
ค่ะ
touring นะตัวนี้ก็จะมีเรื่องของระบบความบันเทิง
เอ
ระบบ
เฮ้ยระบบความบันเทิงคือ
ท่านั่ง
ขี่ไปดูทีวีไป
ไม่ใช่แล้วล่ะ
ไม่ใช่
อ๋อ entertainment ในรถก็คือมาฟังเพลงอะไรอย่างงี้
มั้ง
ฟังเพลงครับผม
อ่าถ้ามี iPod เสียบต่อได้ปะคะ
บลูทูธได้ครับ iPod Touch iPhone ได้หมดเลยครับ
อุ้ย
โอ้ยตายแล้ว
อุ้ยเจ๋งอ่ะ
ครับ
จริงๆแล้วเดี๋ยวนี้บางทีบอกว่าผมเคยเห็นเขานำ GPS มีด้วยนะเดี๋ยวนี้นะโอ
ไม่มี GPS ด้วยเหรอคะ
มีครั้บเพราะว่าคือมีลูกค้าที่
โอ้
Harley ทำการสำรวจเนี่ยฮะความคิดเห็นแล้วมีลูกค้าบ่นว่าทำไมระบบความบันเทิงในมอเตอร์ไซค์เนี่ยถึงไม่ดีเท่ารถยนต์
ครับ ครับ
อ่า
นะเขาก็เอาตรงนี้มาเป็นโจทย์ในการพัฒนา
นี่ไง
แล้วก็ออกมาเป็นตัวนี้ล่าสุดนะ
ครับ
ปกติ Harley เนี่ยเขาต้องเช็คระยะกันที่กี่กิโลอะคะ
จริงๆของเราเนี่ยคือถ้าเราจะมีประกันรับประกันแล้วก็มี free service ใน
ครับ
โอ
ช่วงที่ลูกค้า
โอ้ free service ด้วย
้
ซื้อครั้งแรกนะฮะ
ครับ
ค่ะ
ที่24,000 โลนะ
24,000 โล
24,000 โล
ครับ
เจอกันทีหนึ่ง
ครับ
ซื้อไปปุ๊บ24,000 โลเจอกันทีหนึ่ง
โห
ก็เฉลี่ยแล้วก็ถ้าไม่ค่อยได้วิ่งกันสักปีกว่า
หลายปีเลยนะเนี่ยบาง
ครับ
ๆไม่จริงๆจริงๆว่าคนส่วนใหญ่ผมว่าซื้อไปจอดมากกว่าวิ่ง
คน
ครับ
แต่ก็ใช้วิ่งโดยปกติอะครับก็ touring เนาะไปเป็นทริปไป
ครับ
อืม
เป็นทริป
แต่ระยะเวลาในการ warranty ก็2 ปีนะ2 ปี
โอ้
โอ
24,000 โลหรืออ้ย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนนะ
ไปไหมการันตีทั้ง2 ปี 24,000 โล
ครับ การันตี แต่ว่าในอนาคตเนี่ยก็คือเราจะมี
คุ้มคุ้ม
benefit ให้ลูกค้ามากขึ้นก็คืออาจจะมีการ extend หรือยืดเวลาในการ
ฮะ
warranty ออกไปให้มากขึ้นนะ
อื
อาจจะเป็น 3
ม
ครับ
ปีหรือ 30,000 โลหรืออะไรอย่างนี้ใน
10 ปี เอาไม่ใช่
อะไรอย่างครับก็เป็น
อนาคต
benefit ที่เพิ่มขึ้นแล้วก็นอกจากนั้นก็จะมีเรื่องของการบริการช่วยเหลือฉุกเฉินบนท้องถนนกรณีเกิดอุบัติเหตุ
อ่
อ่า
เช่นการลากรถการ
า
ครับ
ไป service ยังจุดที่เกิดเหตุที่ลูกค้ารถเสียอะไรอย่างนี้เป็นต้น
เรามีรถสไลด์ไปรับเลย
ว้าว
<laughs> ก็จะทำให้ลูกค้าได้รับความสะดวกสบาย
นี่
อ่า
มากขึ้น
ผม
เรียก
เชื่อว่านะแล้วผมก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ใฝ่ฝัน
ครับ
และหลายๆคนตอนนี้ก็เป็นอยู่ในส่วนของคลับอยู่แล้ว
ครับ
ค่ะ
นะครับหลายๆคนก็อยากจะเข้ามาอยู่
ครับ
อ่า
คือบางคนได้ทดลองและได้ใช้แล้วบางคนก็แบบเฮ้ยอยากจะใช้แล้วผมว่าไม่ยากแล้วเพราะตอนนี้ Harley อยู่ในเมืองไทยแล้วด้วย
ครับ
ที่สำคัญผลิตอย่างที่พี่เขาบอกว่าโลจิสติกอยู่เนี่ยก็อยู่ใกล้ๆเรานะครับแล้วราคาตอนนี้อย่างที่บอกเอื้อมถึง
อ่า เอื้อมถึงไม่ไกลมาก
มีอยู่ตัวหนึ่งเนี่ยผมแอบใฝ่ฝันอยู่
ตัวไหนคะ
จะจอดอยู่คันนู้นริมสุดเลยมันเป็น cruiser แบบสามเนี่ยตัวเนี้ยโอ้ย
883ใช่ไหม
สวยมาก <laughs> โดนใจมากทางเราเนี่ยมีในส่วนของการแบบว่าสอนขับขี่อะไรอย่างนี้ด้วยหรือเปล่าเอ่ย
ถ้า ครับ ครับมีครับคือทางเราจะร่วมกับสมาคมฮอกแห่งประเทศไทยเนี่ยนะครับ
ครับ
ค่ะ
จัดกิจกรรมขับขี่ มี2อย่างหลักๆก็คือเรื่องของ beginning course นะ
เริ่มต้นเลย
อืม
ขับขี่การ เข้าโค้งยังไงการ
อืม
ขับทางตรงยังไงการเบรกยังไงนะการออกตัว
อืม
อืม
ยังไงก็จะมีปีละประมาณ2ครั้งนะ
ครับ
คือ
แล้วก็เรื่องของขับขี่ปลอดภัยก็จะมีไป
อืม
อาจจะไปขี่ไปเขาใหญ่บ้างหัวหินบ้าง
ทดลองทริป
อ๋อ
ใช่
กัน
คือถ้าแบบเราขับไม่เป็นเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือสอนตั้งแต่เริ่มต้นอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะคะ
ก็ โดยมากแล้วลูกค้าจะมีพื้นมานิดนึงแต่ถ้ายังขับขี่รถไม่เป็นเลยเนี่ยก็สามารถที่จะเข้ามาทดลองกับเราซึ่งเรามีอุปกรณ์ที่เรียกว่า Jump Start นะ
ครับ
ค่ะ
Jump Start ที่จะเป็นลิขสิทธิ์ของ Harley ก็คือว่าเป็นการเอารถ Harley นะรุ่นใดรุ่นหนึ่งขึ้นไปยึดบนแท่นตัวนี้นะฮะ
อ่า
อ่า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 
ของ Harley เนี่ยแล้วก็ลูกค้าอย่างสมมติลูกค้าที่เป็นสุภาพสตรีเนี่ย
ครับ
ที่ขับรถเป็นก็สามารถขึ้นไป
ไปลอง
อ๋
ลองเข้าเกียร์นะฮะ
อื ม
อ
เกียร์ของ Harley เป็นยังไงนะเกียร์ forward เป็นยังไงการบีบคลัตช์การผ่อนคลัตช์
อ่าอ่าอ่า คือเหมือนกับทดลอง
โอ้ย
ทดลองขับได้ครับครับทำให้รู้สึกว่ามีประสบการณ์กับ
ขับขี่นั่นเอง
Harley ก่อนนะ
อืม
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยลูกค้าก็ค่อยๆ
เรียนรู้ต่อไป
พอเริ่มชินแล้วก็เรียนรู้ไปเรื่อย
เรียนรู้กับการมาขี่รถจริงได้ครับ
อ๋อ อุ้ยก็
ๆก็อย่างที่พี่เขาบอกว่าไอ้เรื่องการไม่ว่าจะตั้งแต่สตาร์ทเลยตั้งแต่จับรถเลยดีกว่า
เยี่ยม
ครับ
คือบางคนมีพื้นฐานรถบ้านต้องบอกก่อนว่ามอเตอร์ไซค์บ้านกับรถรุ่นใหญ่เนี่ยไม่
ครับใช่ครับ
อ่า
เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันนะ
อืม
การเข้าโค้งรถรุ่นใหญ่แต่ละประเภทก็ไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนใช่ครับ
ใช่ไหมครับพี่ถ้าเป็นแบบพวกรถ racing ก็จะเข้าอีกแบบหนึ่ง
ครับใช่
เนาะและ naked ก็อีกแบบหนึ่ง cruiser อีกแบบหนึ่ง
ใช่ใช่ครับ
อืม
เนี้ย
คือสอนตั้งแต่หาที่เสียบรูกุญแจก่อนไม่ใช่
เดี๋ยวนี้เขาใช้แบบ keyless
ครับ Keyless Control
เอาเหรอคะเอาอุ้ยไฮโซ
เป็น push start หมดแล้วใครจะมานั่งกุญแจไขรองเท้าถีบรถกันเบลเลอร์
ครับ
ใช่ไหมครับพี่
เป็น ฟีเจอร์ตัวใหม่เลยครับ
ฮะ
อื ม
Keyless Control คือไม่ต้องสตาร์ทนะแค่เดินไปที่รถ
อุ้ยไม่ต้องสตาร์ท
เดี๋ยวนี้เขามี keyless แล้วของเราก็มีเราด้วย
ครับ
โอ้
Harley มีแล้ว
มีแล้วเหมือนรถยนต์นะครับ
โห
ใช่
เจ๋งมาก
ไม่ธรรมดาจริงๆไอ้อย่างนี้ดีกว่าหลายๆกลุ่มนะฮะตอนนี้ที่ดูรายการเราอยู่เนี่ยสนใจ
ครับ
นะครับอยากให้พี่เก่งแนะนำนิดนึงว่าถ้าสนใจใน
ค่ะ
Harley Davidson จริงๆจะทำอย่างไรมาสอบถามที่เรามาทดลองได้ไหมหรือโปรโมชั่นอะไรยังไงพี่กับขายของ
ค่ะ
ครับ
ขายของ
ก็สำหรับลูกค้าท่านใดนะฮะหรือยังไม่เป็นลูกค้าเราก็ได้นะฮะแต่สนใจเรื่องของ Harley Davidson ก็ ยินดีต้อนรับนะครับคือเรียนเชิญมาเยี่ยมชมโชว์รูมเรานะครับที่ถนนพระราม 9 ซอย 28 เนี่ยนะครับ
อืม
ที่นี่จะมีทั้งสินค้าที่เป็นมอเตอร์ไซค์นำเข้านะครับ
ครับ
ค่ะ
2014 นะครับ
ค่ะ
ทุกรุ่นให้ทุกท่านได้ชมแล้วก็ด้านหน้าเราจะมีรถที่เรียกว่า demo นะครับ
ครับ
demo ก็คือรถทดสอบนะครับสำหรับให้ลูกค้าได้ทดสอบด้วยนะครับสามารถสอบถามจากเซลล์ของเราได้ในเรื่องของสเปคเรื่องของรายละเอียดต่างๆนะฮะแล้วก็การทดลองขับขี่นะ
อ่า ค่ะ อืม ค่ะ
ครับ
แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยที่โชว์รูมเรายังมีสินค้าในส่วนของเสื้อผ้า
อืม อ่า
สินค้าแฟชั่นนะครับ
อืม
นอกจากนี้ก็ยังมี สินค้าอะไหล่ของตกแต่งรถซึ่ง Harley Davidson เนี่ยเรามีตัวเลือกให้ลูกค้าเนี่ยมากถึง
ครับ
18,000 ชิ้นนะครับในแคตตาล็อก
โห
พี่
เป็นเรียก
มอไซค์คันหนึ่ง
18,000
ว่าเป็น
ใส่หมื่นกว่าชิ้นเลย
ชิ้น
ครับเรียกว่าเป็นรถที่มีของแต่งเยอะที่สุดนะ
ครับ เยอะมากเยอะมาก
โห
แต่งไม่จบนะเพราะฉะนั้น
จริงๆครับ
ลูกค้าสามารถเข้ามาเลือกชมได้นะฮะหรือว่าชมจากแคตตาล็อกนะฮะแล้วก็เปิดดูว่าชอบตัวไหน แล้วก็ชี้ได้เลยว่าอยากเอาสีนี้
แค่นั้นเอง
customize แนวนี้นะเราสามารถจัด
ครับ
อืม
ให้คุณได้นะฮะเพราะฉะนั้นลูกค้าที่แต่งรถกับ Harley มั่นใจได้ว่าจะได้รถที่เป็น unique จริงๆนะเป็นสไตล์
อืม
อืมเป็นสไตล์ของตัว
ของท่านเองจริงๆ
ใช่ครับ
เอง
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะฝากก็คือเรื่องของบริการ service นะฮะ
อือฮึ
ค่ะ
ของเราเนี่ยเป็น service ที่ certify โดย Harley Davidson นะฮะ
ครับ
ค่ะ
ช่างของเรามีการอบรมจากสหรัฐอเมริกาแล้วก็
โอ
ครับ
สิงคโปร์นะค้รับ ก็จะมีความรู้ความชำนาญนะครับ
อืม
แล้วก็ รถที่เอามาทดสอบมา test ของเราเนี่ยผ่านอุปกรณ์แล้วก็เครื่องมือที่ไม่มีที่ที่ไหนที่ทำได้นะฮะมีที่นี่ที่เดียวเท่านั้น
โอ้โห
ในประเทศไทยนะฮะ confirm ได้เลยที่สำคัญอยากจะบอกคุณผู้ชมนะครับว่าคือคุณผ่านไปผ่านมาอาจจะผ่านเส้นพระรามเก้าแล้วเห็น
นะครับ ครับผม ครับ
คุณอย่ามองว่าเฮ้ย
อ่า
Harley เราไม่กล้าเข้าอ่ะเฮ้ย Harley เราเอื้อมไม่ถึงอ่ะ
อ่
เฮ้ย
เข้ามาได้
า
Harley
เลยครับ
คือเราอยากได้แต่เราแบบไม่ใช่อ่ะคือ
<laughs> ไม่กล้า
เราไม่กล้าเข้าไปอ่ะเพียงแค่คุณเดินเข้ามาฮะ
เข้ามาครับ
รวบรวมความกล้าแล้วเดินมาหาเราได้
ใช่
เดินเข้ามาทดสอบอย่างที่พี่
แล้ววันนี้นะคะ
ครับ
เกียงบอกว่าทุกอย่าง accessory เสื้อผ้ากระเป๋าหมวกมีหมด
ครับ มีหมดครับครบชุดแล้วก็ลูกค้าหลายท่านที่ไม่เคยขับรถนะฮะ
นะฮะ
<laughs> ค่ะ
เริ่มจากการมาซื้อเสื้อก่อนซื้อแจ็คเก็
ซื้อสะสม
อ๋อ
ตซื้อเสื้อ
ไว้ก่อนสะสมไว้ก่อน
พอนานๆเข้าแล้วเริ่มชอบแบรนด์นี้นะฮะก็เป็นมาเป็นลูกค้าที่ซื้อรถมอเตอร์ไซค์ของเราก็เยอะครับผม
ครับ
โอ
เอาสิ้ สนใจก็แวะเวียนกันมานะครับอย่างที่บอกแล้วว่าอยู่ตรงนี้แหละพระรามเก้านี่แหละผ่านไปผ่านมาเห็นชัดเลยทีเดียววันนี้ต้องขอขอบคุณด้วยสำหรับพี่เกียงครับขอบพระคุณครับ
ครับ ครับ ใช่ครับ ครับขอบคุณ
ขอบคุณค่
เดี๋ยว
ครับขอบพระคุ
ะ
ช่วงหน้ายังขออนุญาตอยู่ที่นี่ต่อนะแต่เดี๋ยวจะไปเดินชมรถใกล้
ณครับ ได้ครับผม ได้เรียนเชิญเลยครับ
เดี๋ยว
ๆได้ครับผมเอาละคุณผู้ชมครับเดี๋ยวช่วงหน้าผมกับด้าจะพาคุณผู้ชมไปชม
ครับ
Harley แต่ละรุ่นว่าแต่ละรุ่นมีอะไรบ้างแล้วสวยยังไงราคาเท่าไหร่ไปชมกันเลยจ้ะ
ตามไปเลยค่ะ
ครับ